สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผม วันนี้เราพามาชมรถ Royal Enfield นะครับ Classic สามห้าศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เลขไมล์วิ่งมาเพียง สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผม คันนี้รถบ้านแท้ๆรถมือเดียวนะฮะ จัดทรงตกแต่งมาแล้วสวยงามมากนะฮะ บอกเลยว่าสีดำแดงเนี่ยให้อารมณ์ดุสุดๆนะครับ คันนี้ได้อะไรบ้างครับ ได้ชุดท่อแต่งฮะ ได้เบาะแต่งนะครับ เบาะคนซ้อนและเบาะคนขับนะครับ ไฟตะแกรงครอบฮะ ตะแกรงครอบไฟครับขออภัยนะครับ คันนี้ของแต่งให้มาแบบว่าจุกๆเลยนะฮะ มีกันล้มให้อีกนะครับผม ชุดบนก็จะเป็นชุดแฮนด์แต่งนะฮะ ชุดปลอกแฮนด์ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์นะครับนะ คันนี้เนี่ยสวยลงตัวมากๆเลยนะครับ ดูฮะ ด้านหน้าก็มีไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็ตะแกรงครอบทั้งไฟเลี้ยวและไฟหรี่นะครับ ยางก็เป็นยางกึ่งวิบากนะฮะ คันนี้ให้มาพร้อมลุยเลยนะฮะ หล่อคลาสสิกและพร้อมลุย โอ้โห จะมีอะไรดีไปกว่านี้ครับ นี่นะปัดเรือนไมล์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่หวือหวาอะไรนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อกันดีกว่าครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะฮะ เครื่องนิ่มๆเลย เสียงเดินเบานะครับ คันนี้สภาพถือว่าสวยเลยนะฮะ ใครที่อยากขี่รถคลาสสิกที่ไม่เก่านะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าใช้งานมากๆเลยนะฮะ นะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะ ตัวรถสวยมากๆนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะ ตามภาษารถมือสองเนาะ ตัวนี้นะครับ อายุคันนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณปีกว่าๆถึงสองปีนะฮะ ไม่เกินนี้นะครับ ถือว่าใหม่เลยแหละนะ แค่ชุดแต่งนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับนะ มาครับ เดี๋ยวเราเบิ้ลให้ฟังครับผมนี่เสียงก็ถือว่ายังนุ่มอยู่นะครับนะ ครับผม เอาละครับ ใครสนใจเจ้า Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ คันนี้นะฮะ สายด่วนมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ไอ วี หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผม ร้านเรานะฮะ ตั้งอยู่หลังโรบินสันศรีสมานนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ใครสะดวกมาดูรถนะฮะ สามารถมาชมคันจริงได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ร้าน RyuBikeBig ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ